สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้แกงเห็ด เห็ดขมนะคะ เคยกินบ่คะ เห็ดอันนี้มันสิมักเกิดนำป่ายูคาดอก เห็ดเผิ่งขม นี่แกงใส่น้ำยานาง ใส่บักบวบจักหน่อยตัดหวาน ใส่น้ำปลาผงชูรสปลาแดกคือเก่าล่ะค่ะ อืม นี่ก็มักผักหยังก็ใส่ลงไป อันนี้ มักผักเว้าม่วนเด้อจ้ะ ใส่ผักขา ผักขา มันอาจจะจิ้มเบิ่งแล้วค่ะ มันบ่นัวปลาแดกปานใดก็เลยเทบึ้มใส่อีกทัพพีหนึ่ง เป็นตากินบ่ ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากตัดส้มเด้ ใส่ส้มบ่ใส่ก็ได้เด้อ แต่ว่ามื้อนี้อยากกินยอดผักติ้วนะค่ะ พ้ออยู่ตลาดพอดีก็สิใส่ยอดผักติ้วเข้าไป ยอดผักติ้วนี่มันก็สิ รสชาติมันสิเป็นส้มส้ม มันสิส้ม ตัดกับเห็ดขมนี่แซ่บ แล้วเราสิปรุงนี่เราก็ใส่ผักอีตู่เนาะค่ะ ผักอีตู่ หอมหอม พอแล้วเดะนี่ ปิดฝาหม้อ ปิดไฟกัน นี่ปรุงหม้อแล้วจ้ะ นี่แหละหน้าตาของมัน หากินยากเด้จ้ะ บ่แม่นแนวหากินง่ายง่ายเด้อนี่ ฉันก็เอฟมากินอ้างคนซื่อซื่อนี่ล่ะ เดี๋ยวว่างว่างสิพาเฮ็ดตั้งแต่วิธีเอาเห็ดมาต้มออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นี่เดี๋ยวสิไปกินก่อนหิวข้าว มาเด้อจ้ามากินนำกันนี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า เพิ่นน่ะโอ้ย ยำกึดกึดดีดีเด้อนี่